บุยบุย
บุยบุย
โคตร
เดือนดาถ้าเธอไม่ซื้อนะฉันจะฟ้องเธอ
เลลดา
ได้ไหม
ตัวแม่
ฉันจะฟ้องนะ
ตัวมัม
กันแดดตัวแม่แบบนี้ไม่ซื้อไม่ได้อุ้ย
ตัวมา
โนดิอัลฟา
ไม่ you know the ประธาน
อัลฟา
ปาดาน
yeah
you know ดิปาดาน
สู้ได้เปล่า
โอเคโอเค
มาเนี่ยสู้ได้เปล่าเดี๋ยว
มาประธาน
มาดิมาดิ
ออกแนวเลิศเกิน
วอลสปาร์ต้าลง
ยังไม่หยุดอีกเหรอ
ไม่อยากแดกบาเลต้ากูยืนเรียงกัน3ตัวแบบเนี้ยเดี๋ยวกูจะยิงทิ้งให้แบบติ๊กแท็กโต๊ะหรือ
อันนี้มันตัวอะไร
หมูอะไรอ่ะหมูอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ
ตัวแม่
หนูตกลงก่อน
อ๋อตัวแม่ตัวมารดาตัวให้นมบุตรตัวสูตินารีตัวมัม
ตัวแม่ค่ะ ตัว 12 สิงหากระดิ่งกระดิ่ง
ตัวเลิศ
กระทิง โอ้ อันนี้โดนแทง เฮ้ย
โอเค
อะไรเนี่ย2 1 4
Power Rate อะไรอ่ะ
โอ้บ้าจริง
จริงครับ
บ้า
หลุดเลย
เร็วเร็วเร็วต้องพูดอะไร Yes
Invisible for อะไรเหรอ
Yeah
L'Oreal Paris
เออ you with thunder รางวัลโนเบลนะคะจริงๆอันนี้ไม่ใช่เนาะคือโดนแดดเยอะๆเนี่ยมันก็สะสมเที่ยงบอกไปเลยไหมเที่ยง 25 กติกาในการรับอะไรนะคะก็คือ1ใดๆก็ได้นะคะครบ799 บาท
ช่วยเก็บ
เราก็ทำแบบน้องโฟนได้นะคะอนุบาล 3นะเจมินาย
ไม่จะปรับ
แล้ว
โอ้ยบ้านะ
เด็กนะ3 ขวบมาก
เธอต้องแข่งเขาแล้วเอาไปทำอะไรได้บ้าง799 บาทอย่าลืมตะกร้า6นะคะซื้อเป็นเขาเลยนะคะขาย
แต่งหน้า
ได้ครับจริงๆแล้วมันเป็น6 6โดนัทยังไลฟ์นี้สปิลใหม่โอ้ยแรงเกินอ่ะ
กลัว
ไม่เธอเอกอยู่นะเธอ
ทำอะไร
เป็นอะไร <laughs>
ยังแต่งอยู่